เปียกปูนแก้ว เหมือนสวรรค์โปรด ที่มันไม่กล้าไม่เกรง วิ่งตามจะขาดมาทันที น้องจะกัดรอรอปุ่นปุ่นแก้วด้วยครับ รอเปียกเปียกเปียกกันเลย หืม ใครมาล่ะพะนาง ไม่ทราบเพคะ กราบถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อ กราบถวายบังคมครับเสด็จแม่ กราบถวายบังคมครับพระพี่นาง เอ๊ะ ทำไมล่ะลูกจะกาดร้องไห้เดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบครับ อืมกราบถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่ โอ้ ปูนแก้ว กลับมาแล้วเหรอไม่ไม่ตายกับป้อมปูนแก้ว เห็นลูกมาแล้วตามทัก ว่าลูกรักนะร้องไห้ เห็นลูกมันตามตักว่าลูกรักที่ร้องไห้ เหตุจะได้ละลูกชาย ลาวมาเติดนะ กราบถวายบังคมครับเสด็จพ่อ เออสวัสดีลูก นี่เจ้าทุกข์ใจเรื่องอะไรไปเจ็บปวดเรื่องอะไรมาลูก เสด็จพ่อที่เคารพเสด็จแม่ครับ ผมจะบอกว่าตอนที่ผมกลับไปสู่พระนครผมไม่คิดเลยว่าพระเชษฐาของผมนั่นแหละจะใจร้ายไล่ผม ชกต่อยผมตีผมอย่างสาหัสสากรรจ์จนว่าผมเจ็บ มอมแมมหมดทั้งตัวหน้าตาพ่อเห็นแล้วลูกพ่อเห็นแล้วว่าหน้าตาเธอฟกช้ำดำเขียวเลือดไหลมันเรื่องอะไรกันล่ะลูก ไม่ต้องพูดครับเสด็จพ่อเสด็จแม่ และพี่สะใภ้ ขอให้ท่านคิดว่าผมกวากเนื้อกวากตัวอยู่แห่งพระนครศรีพรหมนี้ด้วยถือว่าให้เป็นคนใช้ของท่าน จะคิดว่าเป็นลูกของท่านคนหนึ่งก็ได้ผมจะไม่ให้เรื่องร้ายๆเกิดขึ้นอย่างพระนครศรีภิรมย์พระเชษฐาของผมผมยอมเอาชีวิตเข้ามาเป็นเดิมพันผมจะไม่ให้แต่งงานกับพี่แพรวพันธ์อย่างแน่ผมยอมตายครับเสด็จพ่อ เฮ้ยพระนางเอ้ยดวงมันดี ว่าแล้วนี่คนเราเนี่ยมันอยู่ที่ดวง โอ้ น้องกาดนะมีเรื่องอะไรกันเขาหึงหวงผมครับพี่ ก็คิดว่าผมมาเกี่ยวปาราสีพี่สะพาย อืมไม่น่าเลยอยู่ที่นี้แต่น้องนะพี่รักน้องเหมือนน้องอุทธรพี่รักน้องนะต้องการอะไรบอกพี่เลย ไปพักผ่อนเถอะน้องไปพักผ่อนลูกผมไม่พักผ่อนที่ไหนผมจะออกไปยืนรออยู่หน้าพระนครกระบวนการขันหมากไอ้เชษฐาเย็ดแม่มันเมื่อไรแล้วผมจะโจมตีมันทันที เนี่ยถ้าเปียกขานี้เนี่ยปอบก็เล็กตาตากับตาใหม่เพ้ย อ้อยแล้ว ซึ่งกับว่าโบ โบเรานี่เย็ดแม่มเย็ดรบยักษ์ไอ้เพื่อนก็เย็ดยักษ์เรายบยักษ์กันเลยสู้ได้อยู่ ไม่ต้องกลัวเปียกพูนแก้ว ผมจะช่วยอารักขาให้หมดทุกคนเลยมีชีวิตผม พวกคุณทั้งสองคนจะแคล้วคลาดปลอดภัยหมด คิดให้มากอย่าไปเที่ยวกลัวนะน้องเปียก อืม ไอ้น้องจักรเนี่ยมันโตจริงนี่เหยียดแม่แม่กันมันเฟ้และตั้งใจนะ คมจุปาบแล้วกลับลามาอยู่หน้าพระบัลลังก์ เราควังคำสั่งว่ามันจะยกมาเวลานะ องค์พระราชารอปักอยู่กลางในจะปลาใสเสริมสว่างสร้างนิยาย โอว่านั่งสร้างนิยาย ที่นี้ก็เรียกกันว่า วัดดอนไคล ดอนไคลอยู่ไกลอย่างที่เจริญมาก มีแต่ภูเขาหินดินกวน ผู้คนในหมู่บ้านนี้ก็มีกันไม่ถึงสิบครัวเรือน องค์สมเด็จพระ องค์สมเด็จพระมุนีก็ชื่อว่ากนันตะ ท่านได้มาอยู่ในป่าละเมาะคลวายถือศีลบำเพ็ญเพียรวิปัสสนา ฉันเพลวันละครั้งหรือว่ากินแต่ผลไม้ฉันแต่ผลไม้ เช้าขึ้นมาเรียกลูกศิษย์มีเรื่องอะไรมาคุยกับนายแก้วและนายทอง ยกโยคังแล้วยังโยคีตีปาพลึก มุลตำสวดบวชไม่จึกไล่ปัลสะ มาตอนลุงเกิดมาตอนลุงคือเจ้าเจ้าตาโยกา มาตามการได้ยอดสนิท ที่จีปิดโม แม่นางเสื้อผ้าง่ายหน้าหรือหน้าหนุ่ย ที่ไม่เห็นมาเสียตอนนี้ แม่นางเสื้อผ้าแล้วไอ้หน้าที่ไม่มาที่ตอนนี้ ไม่รู้ที่ว่าไปใด ที่ไหนนะ อาเดลูก นี่ลูกลองแก้วลูกโตเป็นนุ่มเป็นเจ้าโตเป็นเจ้าขึ้นแล้วลูกมาอยู่ด้วยความลำบาก ทีนี้ไม่มีผู้คนมากมายก็แถวนี้ก็มีคนประมาณสิบครัวเรือนก็จะไม่ถึงลูกเออกลองแก้ว ค่ะท่านอาจารย์ แต่วันนี้นั่นแหละลูกอยากจะตามหาแม่ค่ะแม่เสือลูกเนี่ยไม่รู้ไปไหนไปตั้งหลายเดือนแล้วยังไม่กลับ ไม่แน่จะเป็นใต้ได้ดีปลื้อลูกคือไม่ความไม่นางเสือคนทอง วันนั้นก็ได้ขาบเจ้ามาจนกระทั่งบัดนี้พอก็ได้เลี้ยงนายแก้วนายทองช่วยกันเป็นแม่หนุ่มจนว่าเจ้าก็ได้โตเป็นเจ้า แล้วจะได้เป็นลูกใครเหรือคะพ่อ เป็นลูกใครจะเป็นลูกเสือนั่นแหละลูกเออว่าเหลว จะเป็นลูกใครหรอ แปลกเหมือนกันพอดีกว่าไป แล้วกูไม่เชื่อนี่ว่าเสือเกิดลูกมาเป็นคุณไอ้แก้วนี่ไม่รู้เสือนี่ไปขับเด็กไรมาเตะเนยนี่ แล้วก็อาป้ามาเตวัดมาตึงตกใจเราแล้วก็ตุ้มเด็กนี่แหละพวกเราเลี้ยงจัดมีฝ่ายราตั้งปีนพอดีแก้วไปดิ มันเป็นได้ไปไอ้ตองเออทำไมนี่มึงไงก้าวมึงมาไอ้ตองหูงอกงอนก็ยัง มาเกิดลูกเป็นหัวก็ยังไอ้ตอง <laughs> มันไม่ใจ มันแปลกๆกันในยุวนลูกมันกลับหลังมุนกลับหลังนั้น ท่านอาจารย์คะว่าเปลือลูกทองแก้ว ฉันนี่แหละอยากจะไปหาแม่แม่ไม่ได้มาตั้งหลายเดือนแล้วค่ะประมาณสามเดือนสามเดือนได้หรือยังอะคะทอง ก็ประมาณช่วงเดือนว่าว่ากับ จัดเล่แก้วกว่าป้าไปดิน้องกายแก้วนี่มันช่วยน้องกแก้วนี่งามจริง เลือกหนางามแล้วต้องป้าน ไอ้ตองเขากับเด็กเจ้าเจ้าแล้วอะไรได้ ก็มคนกี้จีบเด็ก แกตายแหละหมูตั้งตัว ว่าโรยหมูตั้ง หลวงพ่อขาว่าเรือลูกวันนี้นะลูกจะไปเก็บผลไม้จะไปหาดอกไม้เพราะวันนี้เป็นวันพระแล้วเผื่อบังเอิญไปเจอแม่ด้วยอ่าไปเลยลูกไหนแก้วไหนทองช่วยระมัดระวังกันนะลูกนะการเดินป่าเดินดงนั้นกลัวจะไม่กลดเทวกลดภัย ไอ้ปอเทวาจะไปเจอผู้ชมผู้ใจเกี่ยวป่าราตรีนั้นผมไม่ กลัวหรอกลูกเพราะว่าที่นี้นะมันไม่มีมีแต่เสือติ้งกระติ่งเรดไปเลยลูกไปวันบ่ายๆเจ้ากลับลูกนะค่ะ พี่ทองค่ะ ว่าไปน้องทอง <coughs> เอ้ยมึงกี่ปีแล้วทองแล้วใจกูลง กูทำเล่นี่ทองว่ากี่ปี เอ่อ น้องโกลเกลนี่น้อง ไอ้ยะ น้องรู้ไหมน้องว่าช่วงนี้น้องสวยมากเลย โอ้ <laughs> ชมจะเลยค่ะลุงทองกับผมน้อง <laughs> พอเด็กแยกลุงมันน้อง ปลื้มไม่ไหวพี่นี่โยมเก้แล้วปะ เดี๋ยวก็แต่งจวดจะว่างๆไปเลย คนเราไอ้แกเออมันไม่แหม่ไม่เหน่ไม่โดน มึงรู้ไหมเรื่องการกูกล้องเนี่ยมันสำคัญ แก้ว รู้ไหมการกูกล้องสำคัญมึงเห็นไหม รตนาใดประตั้งโตเออรจนาใดหอ <laughs> รตนามึงมันปิดกันเลยไอ้นู่นก็รูปตรงอยู่น้อย นี่มึงเนี่ยแหม่มเกอยู่น้อย เนี่ยเกี่ยวกับแหม่มอยากกูแต่งโลกจะว่างๆไป ทะเลาะกันทำไมเลยนะคะลุงทอง ไม่ ไม่ใจทะเลาะนี่กับคุยกันนี่คุยกันนี่ ลุงทองนี่ถ้าพูดถึงนะพูดเก่งนะ เอ่อไม่พูดเก่งเลยแต่ว่าก็ลุงทองนี่พูดน่าเอ็นดูน่ารักกันเลย น้องกลองแก้ว จัดจับเปรต ออกแม่มยัดมัน ตุนแมวแล้วก็ยังบัดเอ้ย มันมาแต่ปูมันหน่วยต้องแต่เปรตอยู่นี่อย่าเล่นลำเลิกเบิกกัดตึกปูกูนายแกนายแม่มยัดมันกูแต่งไรได้วินนะคลิดเลย มึงจะบอกเลยจะเบื่อลำเลิกเบิกกัดกูนะกูไม่เอานะโกรธกูเล่กูอย่าเล่นลำเลิกเบิกกัดตึกปูกู แต่งเล่ดิยันกูวักคลิดเคี้ยวจะนี่ ทองขา ว่าเพื่อนเนาะ ฉันรู้สึกว่า ไม่ค่อยสบายใจวันนี้ไม่รู้เป็นอะไร เมื่อตอนเมื่อคืนเนี่ยฉันนอนขวัญค่ะ เอ่อน้องกลองแก้วควันควันเรือกับประว่าปีต้องอีกปีตำนายควันอีเก๋ควันให้นี่ เมื่อคืนนี้ฉันนอนฝันว่า มีคนคนหนึ่งนะคะ ที่มากระชากดวงใจหนู แต่ฉันก็ตกใจตื่นค่ะแล้วน้องตายไหมเนาะไม่ได้ตายหรอกค่ะแต่มีคนมันจะมาควักหัวใจ แล้วฉันก็เลยโมโหแล้วฉันจะไปตามฆ่าเขา เพราะว่าคนร้ายไกล ไกลเป็นดีไม่ใจแกว ไม่รู้มึงเลยตรงทำนายใจตักเอาเองอะ ประมาณเก้าโมงเช้าแล้ว เดี๋ยวจะกลับมาไม่ทันนะทองนะ เมื่อชวนปีตั้งสองมาตัดปีเรายายแช่ เดินก้าปางาพ้นไม้พอสบายใจ หอมตุมารินแล้วน้ำมากลิ่นบุษบา หอมปันดอกมาลา อตองหน้ามาจากไหน ชวนปีนะเดินพลาง นั่งสบายใจไม่ยอดใหญ่จมดอกไม้ เอ้ยเตะใจป่า โอ้เห็นใจป่าเจ้าเดินจมดอกไม้ จมมาลีและมาลา ปรึกษานี่ใจใจ โอมาริลมาจากไหน โอมปมาริลจากไหน อยู่ที่ใดนะนางเออ อยู่ที่ใดนางเออ นอกจงกลนาพุทโธ กินนอนนอนมันป่าเปย กลิ่นนอนนอนลมป่าเปย น่าจะเจอกลิ่นลม นอกเออพยอมนง อ๋อนี่นอกพยอมนง หนูเจ้าแล้วเจ้าหยุด เอาดอกบัวพุดนะในป่า โนมาลีและมาลา มันต้องกลีนเลยลง มันต้องกลีนเลยลง งั้นป่ามอนวินนะ อันป่ามอนมันบินนะ มันรวมตามกลิ่นป่าดง จะตั้งงานองไว้ป่าไม้ โอ้เมื่อเวลามันไม่คอย เออเมื่อเวลามันไม่คอย